ฉันคือกวนเหมิงเหมิงโตจากสถานรับเลี้ยงเด็ก ได้ทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซที่ สิบสอง ปันนา จึงได้มาประเทศเล็กๆแห่งนี้ ราชอาณาจักรม่านโป
ทะลุสามล้านคนแล้ว
รีบๆกดตะกร้ากันเร็ว
กวนเหมิงเหมิง
ฉันคิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ฉันคิดไว้
ยกธุรกิจให้ผมแล้ว
พวกเขาแย่งบริษัทที่ฉันสร้างมากับมือไป
ผมขอมอบบริษัทนี้เป็นสินสอดให้กับมั่นม่าน
จงเฉิง
ต้องขอโทษทีนะเหมิงเหมิงตอนนี้ ผู้ชายของเธอ และบริษัทของเธอกลายเป็นของฉันหมดแล้ว
ผมคีริน รัชทายาทของประเทศม่านโป จะเป็นผู้นำที่ฉลาดของม่านโป
ขอโทษด้วยนะครับท่านพี่ ที่ผมแย่งคู่หมั้นของพี่ไป
หลบหน่อยหลบด้วยค่ะ
ระวัง
ขออภัยองค์รัชทายาทที่ข้ามาช้า
องค์รัชทายาท องค์รัชทายาทเหรอ งั้นฉัน ทำไมเขาใกล้ขนาดนี้
ถ้าคุณช่วยผมได้เป็นรัชทายาทผมจะปล่อยคุณไป
ตกลงค่ะ
ตกลง
เย้
เป็นถึงองค์ชายใหญ่แห่งม่านโป เพียงเพื่อแย่งชิงบัลลังก์กลับไปคว้าเอาผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้า
อีกเจ็ดวันจะถึงงานอภิเษกสมรส หากเขาได้เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์แล้วก็ ชีวิตของฉันและเธอมีหวังได้จบเห่แน่
งานแต่งนี้ต้องเกิดขึ้นแน่นอน ท่านแม่ ลูกเจอคนที่ฟ้าส่งมาให้แล้วอวยพรให้ลูกด้วยนะครับ
ไม่เคยคิดเลยว่างานแต่งครั้งแรกในชีวิตของฉันจะเต็มไปด้วยการแลกเปลี่ยนและการหลอกลวง
ข้าจะจองจำเจ้าไว้ทุกชาติ
ผู้หญิงคนนี้จะต้องถูกกำจัด
เฮคะ ให้ฉันได้ปอกลอกนายก่อนเธอแล้วจะหนีไปแบบไร้ร่องรอยเลย
หนีเลยเชิญฝันไปเถอะ
จับนางไว้
น้ำหอมต่างหากไปจับมา กวนเหมิงเหมิงขอเตือนเธอไว้หน่อย ฉันไม่มีวันยอมแพ้เรื่องชิงบัลลังก์นี้เด็ดขาดให้ตายก็ไม่ยอม ตำแหน่งนี้ต้องเป็นของราชฤทธิ์ส่วนตำแหน่งมเหสีก็ต้องเป็นฉันเท่านั้น
เป็นอะไร
ฉันไม่อยากใส่
จะว่าไปแล้วมันจะบังเอิญเกินแล้วกษัตริย์ซ่งซินเป็นบรรพบุรุษของท่านมเหสีกวนซินหลุยกับพระมเหสีของท่านมาจากจีนเหมือนกัน
ปล่อยนะ
ปล่อยนะ
ข้าขอร้องได้โปรดเธอปล่อยข้าไปเถอะนะ
ที่มาของสร้อยงูเส้นนี้ไว้รู้รายละเอียดแล้วค่อยไปบอกเหมิงเมิ่งทีหลัง
ก่อนจะสิ้นใจสร้อยงูทองถูกสาปแช่งด้วยโลหิตกี่ภพกี่ชาติจักไม่มีวันหนีพ้น
คิดไม่ถึงเลยว่าจะมีตำนานแบบนี้ขอเพียงแค่ข้ายอมเป็นของท่านใช่หรือไม่ ท่านถึงจะปล่อยข้าไป
แน่นอนสิ ตอนที่เธอใส่สร้อยเส้นนี้เคยเห็นอะไร แปลกๆบ้างไหม
อะไรแปลกๆ
เหมิงเมิ่งเป็นอะไรไป
คืนนี้
เหมิงเมิ่ง
ข้าเป็นของท่าน
ไม่ว่าจะเกิดอะไร ผมไม่มีวันยอมให้ใครมาทำร้ายคุณ พวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่แยกจาก
ตัวตนของเธอทั้งหมดมันหลอกลวงฉันยิ่งสงสัยว่าเรื่องของเธอสองคนก็คงไม่จริงสินะ
พวกเราก็ได้ประโยชน์ร่วมกัน พอจบงานรับเงินแล้วก็ไป เรื่องอื่นไม่สำคัญกับฉันทั้งนั้น
แล้วความสัมพันธ์ของพวกเราล่ะ
พวกแกจะทำอะไร
จะปล่อยมันไปแบบนี้เหรอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
คุณไม่เคยรู้สึกอะไรกับผมสักนิดเลยเหรอ
คิรินเป็นไงบ้างคะคุณหมอ
องค์ชายใหญ่ได้สูญเสียการมองเห็น
นายยังอยากชิงตำแหน่งอยู่ไหม
ม่านโปฉีเหวียน รักนี้ไม่ได้บังเอิญ เร็วๆนี้